พี่เอ
เอแฟร์วันนี้ครับ
ใช่ค่ะ ผลตอบรับดีมากค่ะ มีครั้งที่ 3 แล้วมีครั้งที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ตอนนี้น่าจะจองมาเป็นสัก
วางไว้เยอะแยะแล้ว
10 กว่าที่แล้วอะค่ะ ซึ่งพี่เอรู้สึกดีใจนะคะ 1 ได้ช่วยเหลือชุมชนด้วย แล้วก็ได้แบบว่าตัวเองก็รู้สึกสนุกด้วยอย่างเนี้ยค่ะ มันเหมือนมีความสุขอะค่ะ ทุกย่างก้าวที่ได้ออกไป A fair เนี้ยค่ะ แล้วก็ได้พบปะผู้คนด้วยอะค่ะ เวลาเขามาอุดหนุนร้านพี่เอ พี่เอก็ได้พูดคุย แล้วบางคนจูงลูกจูงหลานมาฝากไอ้เนี้ยค่ะ เราก็ได้มีโอกาสได้แบบว่าทำอาชีพเก่าโมเดลลิ่งบ้างไอ้เนี้ยค่ะ ก็สนุกดีค่ะ
feedback ดีนะคะพี่เอ เพราะว่าสองหนสามหนเนี่ยแบบว่าคนแบบว่า
ใช่ feedback ดีมากร้านค้าก็การค้าการขายก็ดีขายดีไอ้เนี้ยค่ะ ซึ่งพี่เอว่าการจัดงานแฟร์เราต้องมี 2 อย่างคือคนเดินสนุก คนขายขายได้ ซึ่งเราก็ตอบโจทย์ทั้ง 2 อัน คนเดินก็รู้สึกว่าสนุกด้วย ซื้อของกลับบ้านได้ด้วย แล้วก็คนขายก็รู้สึกขายได้ด้วยอย่างเนี้ยค่ะ ก็ทำให้คนจัดงานก็มีกำลังใจในการจัดงานไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
พี่เอคะ มาตรฐานของ A fair ต้องยังไงบ้าง
ค่ะ มาตรฐานของ A fair ก็คือต้องอร่อยหนึ่งอาหารต้องอร่อย แล้วก็ต้องสนุก คนเดินก็รู้สึกว่าตัวเองได้กำไร คือเหมือนกับมาเดินแล้วรู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้ที่พี่เอสกันตพงศ์พูดบนเวทีว่าไม่ต้องตีตั๋วไปเชียงใหม่ทีลงภาคใต้ที ไปอีสานที ไปตราดที ก็ทุกอย่างมารวมอยู่ที่ A fair หมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างครบจบที่ A fair คุณจะซื้อภาคไหนก็มีหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะ ที่ A fair มีหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
เหมือนเราก็เลือกออกมาจากกรุงเทพมาพัทยาอยากให้คนพัทยาได้จับต้อง
ใช่ ใช่ วันนี้ก็มาจัดที่พัทยา รู้สึกว่าดีใจเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ อยากให้พี่เอไปจัดตลอดเลย แล้ววันนี้ก็เป็นที่แรกนะคะ ที่พี่เอได้ออกต่างจังหวัด คือพัทยานะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 จนถึงวันที่ 24 นะคะ เดือนนี้นะคะ แล้วต่อจากนั้นนะคะ 26 เราก็ไปเจอกันที่ชลบุรีต่อนะคะ A fair เซ็นทรัลชลต่อนะคะ <laughs> ไปกันเรื่อยๆค่ะ
มีต่อเนื่องเลย
วันนี้มีร้านค้าของคนบันเทิงมาเยอะด้วยมี
ใช่ค่ะ มีร้านน้องหลายคนค่ะ น้องปุยฝ้ายเอ่ยทุกคนเลยค่ะ น้องน้ำเพชรเอ่ยลูกชิ้นนายปิงเอ่ยแต่ละครั้งอะค่ะ ถ้าคนบันเทิงมาเราก็จะเอามาด้วยเพื่อที่จะให้แบบว่าสนุกสนานเนี่ยคนเดินเขาเหมือนได้เจอคนที่เขาไม่ได้เจอในทีวีตอนนี้อะค่ะเขาก็เลยได้มาเจอกันเนี่ยค่ะนะ
พี่เอแต่ละพี่เอคะแต่ละที่จะมีไฮไลท์อะไรเช่นเนี้ย
ค่ะ มีไฮไลท์แตกต่างกันไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะ แต่ศิลปินในสังกัดก็จะวนเวียนกันมาช่วยกันอย่างเนี้ยค่ะ เหมือนแบบว่าที่เซ็นทรัลชลเนี่ยค่ะ พี่เอก็แบบว่าหมายถึงว่า <laughs> TERMINAL PATTAYA พี่เอพูดผิดพอดีมีคน bye bye พี่เอก็ดูคน bye bye ไปด้วย คิดไปด้วยอย่าเพิ่ง bye bye ลูกค่ะแม่ขอสัมภาษณ์ก่อนนะลูกนะ พอดีแบบว่าที่นี่ก็มีไฮไลท์อย่างเช่นเดี๋ยวมีน้องก้านตองเต้าหยองในระเบียบวาทศิลป์เนี่ยค่ะ
มีประกวด
ใช่มีประกวดนะคะ ครั้งนี้เราประกวดแบบว่า Miss Queen Miss Queen A fair เนี่ยค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่เอจะจัดเต็มมากเลยนะคะ แล้วก็สนุกแน่นอนนะคะ เพราะว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองแห่ง LGBT อยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะ เราก็เลยประกวดเป็น Miss Queen แทนไอ้เนี้ยค่ะ ครั้งนี้จะไม่มีประกวดเด็ก แต่เป็นประกวดผู้ใหญ่เป็น Miss Queen นะคะ
คือมีกิจกรรมทุกวันอยู่แล้วสำหรับ
มีกิจกรรมทุกวันอยู่แล้วค่ะ ทุกวันเลยค่ะนะสนุกสนานนอกจากกินของอร่อยด้วยกิจกรรม แล้วพี่เอก็จะมาทุกวันเกือบทุกวัน อาจจะบางวันติดงานบ้าง แต่ถ้าวันไหนว่างก็จะตีมาแล้วก็จะนอนอยู่ที่นี่เลย เพื่อจะให้ดูแลทุกคนอย่างดีอย่างเนี้ยร้านไหนมีปัญหาเราจะได้ชาร์จทันทีได้ จะได้แบบดูแลให้กับทุกคนอย่างเนี้ยค่ะนะคะ โอเค
พี่เอตอนนี้
พี่เอมีแผนจะขึ้นเหนือล่องใต้อะไรอย่างนี้
มีหมดเลยค่ะมี
ไปแบบว่าไปหมด
plan ขึ้นเหนือล่องใต้มีแน่นอนค่ะ มีโปรเจกต์ที่จะไปจันทบุรีก็มีนะคะ แล้วก็มีที่ plan เอาไว้อะค่ะ อยากไปให้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย
อยากให้ทุกๆคนได้เจอ
นะทุกคนเจอ
อยากให้ทุกคนได้เจอ อยากให้ทุกคนได้กินพะโล้อยากให้ทุกคนได้กินอาหารที่อร่อยที่อยู่ใน A fair อยากให้ทุกคนเห็นบูธสวยๆ งามๆ แบบนี้ค่ะ วางแล้วสวย แล้วก็ทุกคนมาถ่ายรูปเล่นเนี่ยค่ะนะคะ
พี่อย่างช่วงนี้มีดาราแบบว่าศิลปินหลายคนอาจจะแบบว่ามาขายของกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่มองตรงนี้ไงบ้างว่าการขายของมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างอ้ำ
จริง
นะอ้ามไงก็ทำแล้ว
ไงอ้ำก็มา
ๆจริงๆพี่เออะขายของมาตั้งแต่สมัยตำแหลแล้วอะค่ะ เราขายของกันมาตั้งนานตั้งแต่ขายเค้กขายอะไรอย่างเนี้ยค่ะซึ่งพี่เอว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าคนเราอะมันต้องมีหลาย ๆ กระเป๋าอะค่ะ ในหนึ่งคนเนี่ยเนี้ยดาราก็บางทีแบบว่าช่วงนี้งานแสดงอาจจะลดน้อยลงอย่างเนี้ยก็มาทำธุรกิจด้วยอย่างเนี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแล้วมันเป็นเรื่องสตาร์ทอัพที่ไม่ยากเลยอย่างเนี้ยเพราะว่าเรามีชื่อเสียงอยู่แล้ว แล้วเราก็ขายของแต่ทำยังไงให้อยู่ได้ยาว เราก็ต้องทำตัวเองทำของให้อร่อยที่สุดอย่างเนี้ยค่ะให้เขากินแล้วกินอีกให้เกิดการ
ครับ
repeat เกิดขึ้นอย่างเนี้ย
เลือกร้านดีๆมาค่ะ
เลือกร้านอะไรพี่เอ
สำหรับของ A Fair ของพี่เอเราก็จะเลือกร้านที่ดีอย่างเนี้ยค่ะ ถ้าร้านแบบบางอันที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราก็จะบอกให้เขาปรับปรุง แล้วก็เอามานำเสนอใหม่จนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันใช่อย่างเนี้ยค่ะ
อร่อยราคาจับต้องได้
มีหมุนเวียนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ อะไรประมาณ
ตลาดดาราแบบมาเยอะขึ้นเราไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งหรือว่า
เออมัน
ไม่เลยพี่เออะ
แย่งกันใช่ไหม
พี่เอว่าคนเราอาชีพดารา มันก็ยังมีกันเยอะเลย ใครก็จะเป็นได้อย่างเนี้ย
ครับ
พี่เอก็เหมือนพี่อ้ำอยากทำอย่างเนี้ยพี่เอก็ยังสนับสนุนเลยค่ะ พี่เอเอาคนของพี่เอไปดูไปเป็นทีมพี่อ้ำเลยอย่างเนี้ยค่ะ เหมือนกับทุกคนอะค่ะ พี่เอว่าก็ลงวงการบันเทิงอะมันก็ต้องช่วยเหลือกันทุกวงการนะคะยิ่งอยู่ประเทศเดียวกันนะคะตอนนี้ต้องช่วยเหลือกันพี่เอก็เอ็นดูทุกคนนะคะพร้อมจะสนับสนุนเนี่ยอย่างเนี้ยค่ะ แฟนไหนมีอะไรให้พี่เอแบบว่าไปเดินได้อย่างเนี้ยก็บอกนะคะพี่เอก็ไปช่วย
พี่อ้ำก็ไปช่วยโปรโมทเขาด้วย
ไปช่วยโปรโมทพี่
ใช่พี่เอก็ช่วยโปรโมทพี่อ้ำพี่อ้ำก็ช่วยโปรโมทพี่เอผลัดกันอ่ะพี่เอว่ามันน่ารักดีอ่ะภาวะพึ่งพาดีกว่าภาวะคู่แข่ง มันรู้สึกไม่ toxic อบอุ่นหัวใจดีด้วยค่ะ
ให้พี่เอฝากสุดท้ายฝากสถานที่ฝากงาน
ฝาก ฝากที่
ฝากงานนะคะ พี่เอขอฝากงาน A Fair ที่ Terminal 21 พัทยาด้วยนะคะ
ครับ
งานของเรานะคะ จัดตั้งแต่วันที่ 15 คือวันนี้นะคะ เสร็จวันที่ 24 สิงหาคมนะคะ เราจัด 2 ชั้นด้วยกันนะคะ ชั้นนี้กับชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปปุ๊บก็เจอเลยนะคะ พี่เออยากให้ทุกคนนะคะ มาชิมของอร่อยของ A Fair นะคะ เราไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ แต่เรามาทั้งทีเรามาแล้วเรามาใหญ่เลยค่ะ เอามาครบทุกร้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนมากันได้นะคะ มากินของอร่อย ถ่ายรูปสวยๆ จูงลูกจูงหลานมาเผื่อทีเจอพี่เอกันนะคะ เผื่อทีอยากได้เป็นดารา อยากได้ทำโน่นทำนี่ มีอะไรก็พูดคุยกับพี่เอได้นะคะ ใครไม่มีตังก็ขอให้เลี้ยงได้แต่อย่าเยอะนะคะ เลี้ยงนิดหน่อยพอนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่เอตอนนี้ผลงานจะเป็นผู้จัดหรืออะไรยังไงมีไหมครับ
ค่ะ อ๋อเป็นผู้จัด การเป็นผู้จัดก็คืออยากดูผลงานนักแสดง คือตอนนี้ไม่ได้ดูละครใหม่นานแล้ว แล้วเราก็มีดาราอยู่ในสังกัดด้วยอย่างเนี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับเราทำแม่เบี้ยมาทำละครมา เราก็เลยตอนนี้เราก็เลยกลับมาทำอีกเรื่องหนึ่งอย่างเนี้ยค่ะเป็นซีรีส์เล็กๆไอ้เนี้ยค่ะ
ครับ
แบบว่าเหมือนกับเป็นน้ำจิ้มก่อนจะมีโปรเจกต์ใหญ่ไอ้เนี้ยค่ะ โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์อยากให้ทุกคนแบบว่าไม่ลืมหน้าลืมตาพี่เอ แล้วก็ได้ดูดาราที่อ่ะพี่ยุ้ยปัทมวันก็เล่นพ่อรองคำมูลคดีก็เล่น พี่บิ๊กสรุตก็เล่นพี่เอพศินแล้วก็พี่มาริสาแอนนิต้านักแสดงแบบใหญ่ ๆ หมดเลยอย่างเนี้ยค่ะ มาเล่นทุกคนจะได้ดูฝีมือนักแสดงที่เราคิดถึง เพราะว่าเราไม่ได้เห็นฝีมือนักแสดงใหม่ ๆ กันตั้งนานแล้วแม่แอลอัมพาก็เล่นอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็กวาดรุ่นนั้นมาหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ก็คือพี่เอจะยังไม่ได้หายไปเป็นแม่ค้าอย่างเดียวใช่ไหมคะจะยังอยู่ใน
ไม่ได้ ไปอันนี้เลยใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะพี่เอจะทำทุกอาชีพเลยค่ะพี่เอว่ามันสนุกถ้าเราทำได้หลายอาชีพ
วงการ
เวลาอาชีพนี้มัน drop เราก็มีอาชีพสำรองรอ พี่เอก็เป็นแม่ค้าเปิดร้านบรรทัดทองทำ A fair ทำละครทำซีรีส์ทำหมดเลยค่ะ
เอออันนี้เป็นซีรีส์วายใช่ไหมพี่เอ
นะคะ คือจริงๆ พี่เอใช้คำว่าซีรีส์ผจญภัยแล้วกัน
อ๋อ
ซีรีส์แบบ adventure อย่างเนี้ยค่ะไม่ต้องให้โฟกัสว่าเป็นอะไรให้ดูเหมือนกับดูงานพี่เอเหมือนดู
อ่า ครับ
CG พี่เออ่ะคือพี่เออยากโชว์
อ่า
CG
เออ
<laughs> ทำแม่เบี้ยมาแบบเสียหายเยอะยังไม่พอ ก็เลยทำอีกเรื่องไอ้เนี้ยค่ะ เรื่องนี้ก็คือตอนนี้นะคะ ที่ไม่พูดเยอะก็คือเพราะหนักใจเรื่อง CG อยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้แก้แล้วแก้อีกค่ะ เงิน CG สั่งมาเก็บค่ะปวดหัวอยู่ค่ะ
เออแล้วทีนี้พี่เอจะเสิร์ฟ
<laughs>
moment จิ้นยังไงพอมันอาจจะเป็นวายหลายคนคาดหวังแน่นอนว่าเออจิ้นฟินอะไรต้องมีนะพี่เออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ คือพี่เอไม่ยัดเยียดเดี๋ยวคือพี่เอใช้คำว่าผู้กำกับเป็นคนนำพา แล้วพี่เอเป็นคนพล็อตเรื่องไอ้เนี้ยคือพี่เอมีบ้านอยู่ที่พรหมคีรีนครศรีธรรมราชอ่ะแล้วเติบโตที่นั่นมาตั้งแต่เด็กอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าการทำซีรีส์และโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเกิดตัวเองอ่ะมันได้ฝากอะไรเอาไว้ให้กับชาวบ้านแถวนั้นนะคะพี่เอเลยโปรโมทภูเขาทั้งเทือกเขาภาคใต้ทั้งหมดเลยอะค่ะ
ครับ
เริ่มต้นภูเทือกเขาเทือกเดียวกันนะคะที่ยาวมากๆอะค่ะ ทุกจังหวัดเลยค่ะ จะเป็นการผจญภัยในเทือกเขา ลูกนี้ค่ะ ตั้งแต่ต้นสายจนถึงปลายสายเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นคนใต้ทุกคนนะคะน่าจะได้ปลูกต้นไม้บนเขาลูกนี้
เชื่อแล้วว่ามันผจญภัยจริงๆพี่เอ
เออ
อะไรนะคะ
เชื่อแล้วว่ามันผจญภัยจริง
เชื่อแล้วไม่ประจนภัย
เชื่อแล้วใช่ไหม
เราหลอกนักแสดงมาปะคะเพราะตั้งแต่ต้นสายจนปลายสายแบบนี้ค่ะ
ค่ะอะไร
หลอกนักแสดงมาร่วมงานหรือเปล่าคะเพราะว่าผจญภัย
อ๋ออ๋อ
หลอกมาไหม
อ๋ออ๋อ บางทีแบบว่าบางทีก็ต้องบอกน้องๆค่ะว่าช่วงนี้แบบว่าช่วยพี่เอหน่อยนะ
ๆมัน adventure
คือใช้ adventure หน่อยแบบว่าพี่เอก็ทำงานเพื่อจะเอามาทำละครเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทุ่มทุนให้กับพี่เอ
ครับ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยววันที่ 25 เนี่ยค่ะ พี่เอแอบว่าง1วันนะคะพี่เอก็บินไปพัทลุงเลยค่ะ เพื่อจะไปถ่ายพัทลุง แล้วก็สงขลานครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี เทือกเขาลูกนี้ค่ะ มันจะพาดยาวเลย พี่เอก็จะขึ้นเขา แล้วก็จะถ่ายเบื้องหลังมาให้ทุกคนได้ดูไอ้เนี้ยค่ะ เนี่ยมีเวลาว่างแค่นิดเดียวก็ไปเลย
โปรเจกต์มันจะ launch เมื่อไหร่คะ
พี่เอว่าเร็วๆนี้ coming soon เดี๋ยวพี่เออะรอ pilot นิดนึงนะคะ
ครับ
ปีนี้ไหมคะ
คือ
ปีนี้ไหมพี่เอ
อ๋อปีนี้แน่นอนคือ pilot คือ CG ไม่สมบูรณ์แบบพี่เออะยังไม่โอเค พี่เอก็เลยบอกว่าขอ CG เพิ่มอีกหน่อยไอเดียค่ะ ขอเติมอีกหน่อยไอเดียค่ะ งูยังตัวไม่ใหญ่พอมีงูมีอะไรมีหมดเลยค่ะ สิงสาราสัตว์มาเหมือนแม่เบี้ยเลยค่ะนะคะ
เออ
เพราะฉะนั้นเตรียมพบกับสิงสาราสัตว์ได้เลยนะคะ
แล้วพี่ เอมีโอกาสจะไปแจมแจมหน่อยไหมกับรุ่นน้องนักแสดงศิลปิน
ก็อยากนะคะ แต่แบบเขินเนี่ยช่วงนี้หาเงินเลี้ยงหาเงินผลิตไอ้เนี้ยก็เลยมาอยู่ A fair ถ้าไปทำละครด้วยเดี๋ยวไม่มีเวลามาเดินยืดขาหาตังค์ไอ้เนี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็เลยเก็บเงินก่อนแล้วก็ให้ทีมงานหลังบ้านก็ทำแต่พี่เอดูโพสต์คือพี่เอดูตัดต่อดูอะไรหมดเลยตอนนี้ลงเสียงแล้วอะค่ะ ขั้นตอนลงเสียงแล้ว
แล้วพี่อ้ำนะคะจะมี
ค่ะ
เออจะมี
แวบๆเข้ามาไหมคะ
อ๋ออันนี้เป็นโปรเจกต์เล็กๆไอเนี้ย พี่เอก็แบบว่าขอโปรเจกต์พี่อ้ำไว้รอยใหญ่ๆนะคะ ถ้ามีไอเนี้ยค่ะอันนี้เป็นโปรเจกต์เรียกน้ำย่อยไอเนี้ยเอ็นดูเอ็นดูเป็นโปรเจกต์เรียกความเอ็นดูแฟนคลับให้เอ็นดูพี่เอเพื่อที่จะไม่ให้ลืมไปจากหน้าจอ
อาจจะ
ก็ทำโปรเจกต์เล็กๆขึ้นมาให้ระลึกถึงให้ได้คิดถึงกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะนะคะ ค่ะ
ไม่น่า
อ๋อ ก็ตอนแรกนึกว่าเบาค่ะพี่เล็กขาแต่ตอนหลัง CG แก้แล้วแก้อีกเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับแม่เบี้ยค่ะ สุดท้ายก็จบที่ CG ไอ้เนี้ยค่ะ อยากได้รางวัลองค์ประกอบศิลป์ยอดเยี่ยมบ่อยๆอะค่ะ พอดีแม่เบี้ยได้รางวัลองค์ประกอบศิลป์ยอดเยี่ยมมาเรื่องนี้ก็อยากได้อีกไอ้เนี้ยค่ะ
ย้ำๆได้ไหมคะว่ามันไปเท่าไหร่แล้ว
เออ
ตัวเลข CG
เดี๋ยวขออนุญาตดูค่าบิลวาง CG เดี๋ยวเจอกัน A fair หน้าแล้วจะบอกนะ เพราะตอนนี้บิล CG อะยังไม่ออกมาเดี๋ยวออกมาคร่าวๆเดี๋ยวค่ะนะคะนะคะ โอเคนะคะ
โอเคคร
ขอบัคุณนะคะขอบคุณนะคะ
บขอบคุณครับ ที่จอดถ่ายรูปนะครับ
ได้ค่ะ